สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหัง ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง ทรงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เป็นที่พึ่งอันเอกของโลก ข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมถวายอภิวาท พระปรมัตถาพระองค์นั้น ธรรมะคือคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นธรรมะอันควรน้อมนำมาปฏิบัติ เพราะสามารถนำผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ ถึงซึ่งสันติสุขได้อย่างแท้จริง ข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมนมัสการธรรมะเหล่านั้น พระสงฆ์สามเณร สาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง เพื่อความพ้นทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญอันเอกของโลก เป็นศาสนทายาท สืบต่อพระพุทธศาสนามาตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระสงฆ์สามเณร สาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมู่นั้น กราบสวัสดีครับผมชื่อสมหมายวังเกล็ดแก้วครับผม เป็นอุบาสกผู้ศรัทธาในธรรม และน้อมนำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้เดินทางกันมาร่วมใจกันมา เพื่อที่จะมาถวายทุนนิตยภัตให้กับภิกษุสามเณรที่เรียนพระบาลีณวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้ และทุกๆเดือนครับผม พวกเราได้รวมจิตรวมใจกัน เพื่อที่จะสนองคุณพระพุทธศาสนา โดยการสืบทอด พระบาลี ผ่านพระภิกษุและสามเณร ที่ได้เรียนอยู่ที่วัดโมลีโลกยารามแห่งนี้ เป็นประจำครับท่าน เราได้เดินทางกันมาจากทุกทิศทั่วไทย จากผืนแผ่นดินไทย จากต่างประเทศ และทุกทิศทุกทาง เพื่อมารวมใจกันวันนี้ น้อมด้วย จิตใจที่เป็นกุศล และเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ซึ่งนำโดยท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ สิริวัล เป็นผู้ชักนำเรา ให้มาสู่เส้นทางบุญสายใหญ่แห่งนี้ และทุกๆเดือน เราจะเห็นว่ามีพระภิกษุสามเณรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทุกปีและทุกเดือน ตลอดระยะเวลาที่ท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ ท่านได้เป็นผู้นำทางบุญเส้นทางสายใหญ่นี้ ทำให้พวกเราได้มาเจอกัน และทุกเดือนเหมือนเราได้กลับมายืนบนผืนแผ่นดินธรรมที่น้อมนำคำสั่งสอนของพระเจ้าได้ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ศาสนาทายาทซึ่งวันนี้เป็นผู้เรียนบาลีอยู่ วันข้างหน้าท่านจะเป็นผู้สืบสานพระพุทธศาสนาที่เราและท่านจะต้องได้เห็นและท่านจะได้ภาคภูมิใจกับ สิ่งนี้ ในวันนี้ครับผม แต่ละท่าน ที่เลือกการทำบุญ ก็คงจะต้องเริ่มด้วยศรัทธา เป็นพื้นฐานของการทำบุญ และศรัทธาที่เกิดจากการทำบุญสมบุญ มากๆเข้า บุญนั้น ก็จะทำให้เกิด บารมี และในความเชื่อว่าบุญบารมีเมื่อสั่งสมมากๆเข้าแล้วเนี่ย ท่านก็จะเกิดความปิติ ความปิติในการทำบุญของแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกัน หลายท่านเลือกการทำบุญด้วยการสร้างโบสถ์สร้างวิหารลานเจดีย์ แต่สำหรับผม การสร้างศาสนทายาท เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา ถือเป็นหัวใจหลัก ของ พระพุทธเจ้าที่ได้มอบไว้ ว่าณวันนี้ศาสนทายาท ที่มุ่งมั่นที่จะสืบสานพระพุทธศาสนา ท่านมีความตั้งใจท่านมีความเพียรท่านมีความพยายาม ที่จะสืบสานพระพุทธศาสนา ครับ ท้ายที่สุดนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญท่าน พุทธบริษัท ศาสนิกชน ผู้ได้มองเห็นแล้วว่าการสืบสานพระพุทธศาสนา การต่อยอด ของศาสนธรรมศาสนทายาทของวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้ มีความสำคัญยิ่งต่อพระพุทธศาสนาในประเทศไทย และหวังว่า ด้วยวิดีทัศน์ที่ส่งไปให้ท่านท่านได้ทัศนาแล้วเป็นทัศนานุตริยะแล้วท่านเกิดปิติเกิดศรัทธาท่านอยากจะเดินทางมา ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ ติดต่อผ่านมูลนิธิของวัดโมลีโลกยารามได้ และหวังว่าศาสนทายาท ของวัดโมลีโลกยาราม จะเป็นศาสนทายาทที่แข็งแกร่ง ในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นฐานรากสำคัญ ของพุทธศาสนาในประเทศไทยนี้สืบต่อไป กราบขอบพระคุณครับ